ไม่พูดเยอะนะครับ สดชื่นอย่างที่ฝันจริงๆนะครับกับผลงานของผมโคตรดีเลยเมื่อวานนี้ครับทั้งหน้าช่องและในครอบครัวมาครบมาจบมาเต็มครับวันนี้สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆคนด้วยนะครับ เอฟ ซี หน้าช่องนะครับ เอฟ ซี ในเทพบอลแล้วก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้บาสเทพบอลมาประจำการแล้วนะครับกับสตูดิโอที่ได้อัดคลิปนี้นะครับเมื่อวานนี้ครับคลิปที่ให้ไปสำหรับหน้าช่องครับแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเรอัลมาดริดไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังสักตัวเดียวมาครบทุกตัวเลยนะครับใครที่ตามไปขอแสดงความยินดีด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับมากกว่าหน้าช่องในครอบครัวของเราโคตรฟินโคตรจุกกันเลยนะครับสิ่งที่ผมวางแนวทางไว้ให้กับทุกคนนะครับมาครบมาจบมาเต็มตัวซุปเปอร์ วี พี ตัว วี พี ตัวมองบนนะครับทำงานกันครบเลยครับตามนี้เลยนะครับและที่สำคัญหน้าช่องก็ตามนี้เลยย้อนกลับไปดูคลิปกันได้นะครับฟินฟินจุกๆกันทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีค่ำคืนวันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันด้วยนะครับตัวผมบาสเทพบอลกลับมาแล้วนะครับกับแนวทางสามทีมนะครับที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักย้ำว่าแยกเน้นใส่หนักกับรับรองผลกำไรแน่นอนนะครับก็จัดมาให้แล้วนะครับพี่ๆไม่ต้องคัดกันเองเลยนะครับแต่ก่อนจะไปนั้นครับผลงานผมโคตรดีเลยฝากพี่ๆที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวของพวกเรานะครับจิ้มเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันมีแนวทางตลอดทั้งวันทั้งคืนฟุตบอลสดเราก็มีให้นะครับจิ้มเข้ามาครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำอีกครั้งหนึ่งและย้ำอีกครั้งว่าสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับเราอันนี้ผมรับประกันนะครับค่ำคืนวันนี้จัดมาให้แล้วยูโรป้าสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกที่น่าสนใจนะครับก็ไปกันที่ประเทศโรมาเนียครับสเตอัวบูคาเรสต์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ก่อนเกมสเตอัวบูคาเรสต์อันดับที่แปดของ stage ครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สี่ของ stage นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีสามตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองนะครับแมนยูบุกมาได้เปรียบนะครับพอสมควรเลยบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮเต็มๆครับชนะหนึ่งลูกคือได้หนึ่งมุมนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนในรายการนี้ครับฟอร์มนัดล่าสุดนะครับอย่างสเตอัวบูคาเรสต์เอาชนะคาราบักมาสามประตูต่อสองนะครับแมนยูชนะเรนเจอร์มาสองประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับสเตอัวบูคาเรสต์เจ้าบ้านนะครับก็เอาชนะคู่แข่งสามเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมครับส่วนแมนยูเอาชนะคู่แข่งเหมือนกันครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับในห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งคู่นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอย่างสเตอัวบูคาเรสต์ครับจะไม่มีมิไฮลิซันดูครับที่มีอาการบาดเจ็บครับโอลาดูก็มีอาการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเช่นเดียวกันในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนแมนยูเหมือนกันครับวันนี้จะขาดสามตัวครับก็ลุคชอจอนนี่แว่นครับแล้วก็เมสันเมาส์ที่มีการบาดเจ็บอยู่หน้านี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับที่มีการบาดเจ็บก็ เจ็บตัวเดิมๆนะครับสามตัวเดิมๆที่เจ็บนะครับส่วนที่เหลือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามสำหรับรูเบนอาโมริมนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับมองที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้สเตอัวได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่นะครับแมนยูลุ้นเข้ารอบครับสเตอัวก็ลุ้นเข้ารอบนะครับแต่แมนยูลุ้นเข้ารอบอัตโนมัตินะครับก็มีแต้มห่างจากพวกเพย์ออฟไม่กี่แต้มเองนะครับวันนี้พวกเขาจำเป็นต้องเดินเครื่องนะครับแล้วก็เร่งเอาชัยชนะนะครับผมคิดว่าศักยภาพทีมและตัวผู้เล่นแมนยูดูดีกว่าครับระบบทีมก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วสำหรับลูกทีมของรูเบนอาโมริมผมคิดว่าพวกเขาทำได้นะครับผมคิดว่าสเตลบูคาเรสต์ไม่มีอะไรครับวัดจากตัวผู้เล่นแล้วสู้กันไม่ได้นะครับผมคิดว่าแมนยูทำได้ครับอย่างน้อยจะบุกมาชนะหนึ่งประตูนะครับลุ้นแมตช์สองเอาหนึ่งประตูก็ได้หนึ่งมุมแล้วนะครับเลือกเชียร์พวกเขาปลอดภัยกว่าวันนี้เลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีผิดหวังครับคู่ที่สองนะครับก็ไปกันที่ประเทศสเปนครับเลอันโซซิดัดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอล เค จากกรีซนะครับคู่นี้ก่อนเกมโซซิดัดอันดับที่สิบแปดของ stage นะครับส่วน พี เอ แอล เค อันดับที่สิบเจ็ดของ stage ในยูโรป้านะตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟตีสามตรงเช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองเลอันโซซิดัดได้เปรียบอยู่พอสมควรครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับชนะหนึ่งประตูคือได้หนึ่งมุมนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนในรายการนี้ฟอร์มนัดล่าสุดครับเลอันโซซิดัดบุกไปแพ้นะครับลาซิโอมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับส่วน พี เอล เค เอาชนะซาลาเวียปาร์คมาสองประตูศูนย์นะครับในรายการนี้ทั้งสองทีมนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับเลอันโซซิดัดห้านัดหลังเอาชนะสองแพ้สามครับสามแมตช์ท้ายแพ้มารวดเลยถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่าง พี เอล เค ทีมเยือนครับเอาชนะคู่แข่งนะครับก็สองเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมครับก็ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับโดยโซดัดเจ้าบ้านครับวันนี้จะไม่สามารถใช้ตาโอเล่ครับฮาเซนซักคายานครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับ พี โอ เค ก็มีตัวเจ็บนะครับก็เดยันลบเลนครับโทมัสเมิร์กนะครับโอมาคอลลี่ครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับอยากให้มองเจ้าบ้านเลอันโซซิดัดนะครับเกรดฟุตบอลดีกว่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยและลุ้นเข้ารอบด้วยครับจ้องชนะเท่านั้นถึงจะเข้ารอบสำหรับเลอันโซซิดัดนะครับก็ลุ้นเพย์ออฟด้วยนะครับผมคิดว่าพวกเขาทำได้ครับเล่นในบ้านดีครับแล้วก็ต้องการคืนฟอร์มครับเพราะฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี โอ เค แก่งก็จริงแต่แก่งแค่ในลีกครับบอลยุโรปทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมคิดว่าเกรดบอลโซซิดัดดีกว่าและคิดว่าอย่างน้อยจะเฉือนหนึ่งประตูลุ้นแมตช์สองเอาคืนนี้เชียร์เลอันโซซิดัดไม่มีผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับก็ไปกันที่ประเทศฝรั่งเศสครับโอลิมปิกลียงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูโดโกเลตนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับลียงอันดับที่ห้าของตารางครับส่วนลูโดโกเลตอันดับที่ สามสิบสาม ของ stage ของตารางในตอนนี้ในศึกยูโรปาลีกนะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีสามตรงเช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับลียงได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยบังคับชนะถึงสองประตูขึ้นไปครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับก็วันนี้ได้เปรียบค่อนข้างเยอะสำหรับลียงครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการเลยนะครับส่วนในรายการนี้นั้นล่าสุดครับอย่างลียงเสมอกับเฟเนบาเช่มาศูนย์ประตูละศูนย์นะครับส่วนลูโดโกเรตก็แพ้มิทิแลนด์มาศูนย์ประตูละสองนะครับในฟอร์มล่าสุดในรายการนี้ของทั้งคู่นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับอย่างลียงครับห้านัดหลังไม่ชนะใครครับเสมอถึงสี่แพ้หนึ่งเกมนะครับส่วนลูโดโกเรตครับเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีกว่าลียงอยู่เล็กน้อยในทุกรายการนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับความพร้อมก่อนเกมครับวันนี้โอลิมปิกลียงครับ ความพร้อมของเกมคือสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนสักตัวเดียวเลยครับพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเลยในค่ำคืนวันนี้นะครับเช่นเดียวกับลูโดโกเรตครับทีมเยือนเหมือนกันครับก็มีแค่ตัวเจ็บตัวเดิมๆอยู่ตัวเดียวนะครับแค่ขาดครับก็ขาดแค่วิสลีย์ตัวเดียวนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเลยนะครับในค่ำคืนวันนี้ครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับเหตุผลของฟุตบอลมีนะครับลียงต้องการแต้มสามแต้มอย่างมากครับเลือกเชียร์พวกเขาได้เลยนะครับผมคิดว่าพวกเขาทำได้ครับสองประตูครับเพราะลูโดโกเลตก็ตกรอบไปแล้วนะครับไม่มีลุ้นอะไรส่วนลียงลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติครับก็แพ้ไม่ได้แพ้ก็คือแบบว่าต้องไปเพย์ออฟนะครับผมมองว่าวันนี้ลียงเน้นมากกว่าครับหนึ่งประตูมาไวไหลลูกสองอย่างแน่นอนมั่นใจเลยนะครับสำหรับลียงในค่ำคืนวันนี้ผมคิดว่าพวกเขาทำได้ศักยภาพทีมเป็นต่ออยู่แล้วตัวผู้เล่นดีกว่าอยู่แล้วครับและเล่นในบ้านตัวเองไม่ต้องห่วงครับลียงเล่นในบ้านดีนะครับในฟุตบอลยุโรปผมคิดว่าพวกเขาทำได้ด้วยซ้ำไปนะครับผมคิดว่าเลือกเชียร์ลียงวันนี้นะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับสรุปแนวทางสามทีมหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับเลือกเชียร์ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเลอันโซซิดัดแล้วก็โอลิมปิกลียงครับเป็นสามทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมครับทัศนฟุตบอลบทวิเคราะห์วิจารณ์ของบาสเทพบอลในทุกๆวันที่ให้กับทุกคนนะครับให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลข้อมูลฟุตบอลนะครับความน่าจะเป็นของฟุตบอลล้วนๆเลยนะครับไม่ใช่เปิดคลิปมาแล้วชี้ไปทีมนู้นทีมนี้แบบที่อื่นแบบคนอื่นผมไม่ทำนะครับผมให้ด้วยหลักการเหตุผลฟุตบอลความน่าจะเป็นครับมาไม่มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คือความจริงที่เราพูดกันในทุกๆวันนะครับก็ฝากไว้ครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากได้มากกว่านี้อยากได้มากกว่าหน้าช่องนี้ครับเปิดใจตามเข้ามาเอาในครอบครัวครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนรับแนวทางดีๆก่อนใครแน่นอนทั้งวันทั้งคืนแน่นอนนะครับย้ำกันทุกวันว่าสปอนเซอร์ผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ย้ำทุกวันนะครับจิ้มเข้ามาได้เลยเป็นเพื่อนกันนะครับค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านนะครับโชคดีพบกันใหม่ในคลิปวันหน้าคลิปพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ